สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็ สวัสดีในวันหยุดนะครับ วันนี้ก็ ฝนกำลังตกเลยครับ อากาศดีนะครับ วันนี้ ก็มา ส่องพระกับผมนะครับ เก่งพรพ่อโสธรกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ครับ ผมจะพามาชมนะครับ พระนะครับเพิ่งได้มาใหม่นะครับ เป็น ธรรมชาติดีๆนะครับ ผมเนื้อหามันๆนะครับ กันอีกองค์นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ วัดห้วยเขนนะครับผม ก็ มาชมกันนะครับ ว่ามาดูในจุดที่ว่านะครับ ธรรมชาติดีๆเนื้อหามันๆยังไงนะครับ ก็ ประเด็นเก๋แท้ผมขอ ข้ามไปนะครับ ก็ เหมือนที่ บอกในในหลายๆคลิปนะครับเนาะ คนเล่นเป็นเขามีครับเนาะ คนเล่นรูปหล่อเขามีครับ นะครับ นี่นะครับผม ผมก็ จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมในจุดที่ ผมดูชอบนะครับ ผมดูดีแล้วกันนะครับเนาะ ในจุดของผมนะครับ นี่ครับ ก็ก็จะลงกล้องนะครับ นี่ครับเพื่อนๆพี่นี่ ดูแค่นี้ก็เห็นนะครับนี่ เหี่ยวยุบย่นนะครับนี่ เม็ดหูดนะครับ หรือฟองอากาศนะครับ อันนี้เป็นธรรมชาติของพระหล่อนะครับผม พระหล่อโบราณนะครับนี่ครับ นี่ครับ ครับ ดินขี้เบ้านะครับ นี่ครับ ตามซอกนะครับ เป็นธรรมชาติที่ น่ารักดีนะครับเนาะมันดี แล้วก็องค์นี้นะครับ พิมพ์คม พิมพ์คมชัดครับ นี่ครับ นี่ครับ คมชัดดีนะครับ นี่ เป็นร่องเป็นอะไรนะครับ คมชัดครับ เหมือน การสร้างเขา ตั้งใจนะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ดูนะครับ นี่ นี่ครับ ดูรอยตะไบแล้วกันครับ ตะไบเก่าจัดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ ตะไบเก่านะครับ นี่ครับ อืม อันนี้ก็นะครับ คาบ นะครับ ตะกั่วนะครับ ลอยลอยฉาบนะครับ ตะกั่วประหลอดอะไรพวกนี้นะครับ ลอยนะครับ ตามความคิดเห็นของผมนะครับ น่าจะเป็น เวลาเทนะครับ เวลาเทเขาเป็นโลหะเบาครับ เขาเป็นโลหะเบาเขาเลยมาเกาะเกาะตาม เขาลอยขึ้นนะครับเนาะเขาเลยอยู่ขอบขอบครับ โลหะหนักก็อยู่ข้างในนะครับนี่ครับ ประมาณทองนะครับ ประมาณข้าวน้ำทองนะครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็นะครับเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับนี่ครับ นี่ครับก็ดูรวมๆก่อนนะครับแล้วค่อยมาส่องส่องกล้องกันเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ อันนี้ก็นะครับ รอยตะไบเก่านะครับ นี่ครับ นี่ครับ มี คราบไข่นะครับปกคลุมหมดเลยนะครับไม่ใช่ตะไบใหม่นะครับตะไบเก่า หยาบๆนะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ๆดู การตะไบเก่านะครับ เขาจะไม่แทงมั่วนะครับเขาจะแทงไปทางเดียวกันนะครับนี่ครับ เป็นอีกจุดหนึ่งของดูของการพระหล่อโบราณนะครับ ส่วนมากเขาจะแทงแทงแทงแบบ ไปทางเดียวกันนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับอย่างที่บอกไปนะครับ นี่ครับ ตะกั่วลอยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ ผมนะครับ ผมก็ ทำคลิปหลวงพ่อเงินเนาะวัดห้วยเขนแล้วผมก็ชอบดูนะครับ เพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะครับที่ ลงพระหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับเนื้อหาดีๆนะครับ มันๆนะครับเนาะ แล้วก็ชอบอ่านเม้นต์นะครับอ่านเม้นต์เพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะว่า คนเก่ง คนเก่งที่เขาแบบ เขาไม่แสดงตัวยังมีอีกเยอะครับ ที่เล่นเป็นอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ที่เล่นเป็นแล้วเขาแบบ อาจจะเป็นแบบผู้เฒ่าผู้แก่เนาะแล้วเขาไม่ เขาไม่สะดวกจะแบบโลกออนไลน์นะครับที่จะลงทูบลง YouTube ลงเฟซลง อะไรอย่างนี้นะครับอินตากงตาแกรมอย่าว่าคนแก่นะครับ ผม อายุขนาดนี้ผมยังเล่นไม่เป็นเลยครับอินตาแกรม ไอ จี อะไรผมไม่มีนะครับ ผมก็จะมี Facebook ครับเนาะ ไลน์ แล้วก็ YouTube นี่แหละครับ YouTube ก็งูปลานะครับตอนนี้ก็ยังค้างอยู่เลยยังงงๆอยู่เลยนะครับ ก็ ก็อย่างว่านะครับคนแก่เนาะ เขาก็ อาจจะไม่สะดวกนะครับแต่เขาก็ดูนะครับ ดูแล้วเขาก็เม้นตาม แบบ ความรู้เขานะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆนะครับบางท่านที่ที่เขาศึกษานะครับเขาก็ยังบอกว่าเขาเม้นน่าสนใจนะเขาบอกว่า เพราะเงินวัดห้วยเขนนะนะครับที่ ที่คนเนื้อหาดีๆเขาลงกันนะครับนี่ครับ บางองค์ดูเนื้อหาดีๆกว่าวัดบางคลานนะครับที่ ที่บางช่องเขาลงกันเองนะครับ เนาะ เนื้อหาดีๆเนื้อหาดูดีกว่าวัดบางคลานที่ เล่นกันแล้วก็ที่บางช่องเขาเอามาลงอีกนะครับ เนื้อหาดูดีในที่นี้ก็คือดูเก่านะครับนี่ครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ ตามความเห็นส่วนตัวผมนะครับ นี่ครับ ธรรมชาติความเก่าครับ ธรรมชาติความเก่าธรรมชาติการหล่ออย่างเงี้ยครับ ทำปลอมไม่ได้นะครับเนาะนี่ครับ สนิมอะไรอย่างเงี้ยมันทำปลอมไม่ได้ครับทำปลอมแล้วมันถ้าคนดูเป็นเขาจับ เอาสีมาทาสีมาป้ายนะครับเลอะเลอะเปื้อะเขาดูเป็นครับ นี่ครับธรรมชาติ ความเก่ามันมันมันทำปลอมไม่ได้นะครับถ้าคนดูธรรมชาติเป็นนะครับนี่ครับ แต่ ตำหนิพิมพ์ทรง ตำหนิพิมพ์ทรง ทำปลอมได้ครับ นะครับเพื่อนๆพี่ๆก็ ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะในการเล่นนะครับ นะครับ นี่ครับ ธรรมชาติความเก่านะครับมันปลอมไม่ได้นะครับถ้าคนดูธรรมชาติเป็นนะครับ แต่ตำหนิพิมพ์ทรงนะครับ มันปลอมกันได้นะครับ นะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่ครับ ก็ก่อนจะลงกล้องนะครับมาสักหน่อยนะครับ นี่ครับ ธรรมชาติของทองเหลืองเก่านะครับนี่ครับนี่ครับ เขาจะสุกนะครับเขาจะสุกปังนะครับเพื่อนๆพี่ดูสุกปังนะครับ สุกปังแต่ไม่วาว เพื่อนๆพี่ๆก็อาจจะงงนะครับสุกปังแต่ไม่วาวคือยังไงนะครับนี่ครับเพื่อนๆพี่นี่ สุกปัง ก็มีธรรมชาติสนิมนะครับสนิมแดงสนิมดำสุกปังนี่ครับนี่ครับเพื่อนๆพี่นี่ไม่ซีดสุกปังแต่ไม่วาวนะครับ คำว่าวาวคืออะไรก็คือทองเหลืองใหม่นะครับนี่ครับ นี่ เพื่อนๆพี่ดู นี่ครับ นี่ครับ ทองเหลืองยุคใหม่ครับนี่ เห็นไหมครับเขาจะวาวนะครับวาววับเลยครับเนี่ย นี่ครับเขาจะวาวนะครับนี่คือคำว่าวาวนะครับ ทองเหลืองเก่าก็คือสุกปังเนี่ยแล้วเขาจะหมดวาวนะครับนี่เพื่อนๆพี่นี่ นี่ครับ นี่นะครับ โอเค เรามาลงกล้องสองกันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆพี่ ตามซอกนี่ครับสนิมนะครับสนิม แล้วก็ตามซอกนี่ก็เหี่ยวยุบย่นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตามแก้มนี่ครับ สารกันของโลหะนะครับหรือผิวตามมุ้งนะครับเพื่อนๆพี่ นี่ครับ นี่เพื่อนๆพี่ดูตามร่อง ที่แต่งตะไบนะครับจีวรนะครับนี่ครับตะไบเก่านะครับ เม็ดกรวดเม็ดทรายครับ ธรรมชาติพระหลอด ดีครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับตามแขนก็นะครับเม็ดหูดนะครับนี่ครับหรือฟองอากาศนะครับ นี่ครับ นี่ครับต้องเหลืองนะครับ สุกนะครับปังนะครับ แต่ไม่วาวนะครับเพื่อนๆพี่ นี่ครับ นี่เพื่อนๆพี่ดูตะไบ ตะไบหยาบนะครับตะไบเก่าแทงทางเดียวนะครับนี่ครับมี คาบคุมหมดแล้วนะครับรอยตะไบแล้วก็ ดู นี่ครับ ความเก่านะครับ นี่ครับ อีกครั้งนะครับเพื่อนๆพี่ชัดๆนะครับ นี่ครับ ขอบครับ หลังครับ ก้นครับผม นี่ครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่รับชม และกดติดตามกันมานะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็กดติดตามนะครับเนาะกดไลค์ ให้ช่องเก่งพรพ่อโสธรด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ